สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่นามิจะมาสปอยอนิเมะเรื่องบันทึกติ้งไหฝูเซิงถ้าหากใครอยากรับชมแบบถูกลิขสิทธิ์และเต็มเรื่องสามารถรับชมได้ที่บิลลีบิลลีหรือจะคลิกไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะบันทึกติ้งไหฝูเซิง อี พี ที่หนึ่งตอนเซียนหยางถูกยึดครองบ้านเมืองระส่ำระสายกลุ่มคนที่ตั้งตัวเป็นใหญ่กำลังเคลื่อนไหวมือปราบมารเฉินซิงได้รับการฝากฝังจากไปลีหลุนอาจารย์ของเขาให้ลงจากเขาหัวซานเข้าสู่สังคมช่วยเหลือมวลมนุษย์หลังจากที่ลงจากเขาหัวซานครั้งแรกเฉินซิงก็ไม่รู้จะไปที่ใดรู้เพียงแต่มีนักรบผู้พิทักษ์ผู้หนึ่งที่อาศัยอยู่ในเมืองเซียนหยางที่เขาฝันถึงเทพนักรบผู้พิทักษ์ผู้นี้กำลังไล่ตามเขยเยล่าและข้ามแม่น้ำเหลียวไปทางใต้แต่นึกไม่ถึงว่าเผ่าฮาวาลุนจะเต็มไปด้วยซากศพเดินได้และเมื่อภัยถึงตัวเขาเขาก็ต้องชักดาบเพื่อป้องกันตัวเองทางด้านเฉินซิงเขาก็ได้พูดกับตัวเองว่าในช่วงที่บ้านเมืองวุ่นวายเกิดการแย่งชิงอำนาจทุกทั่วสารทิศได้เวลาออกเดินทางแล้วแล้วเขานั้นก็ได้เริ่มออกเดินทางเป็นครั้งแรกในเวลาต่อมาเขาก็ได้เดินทางมาถึงเมืองเซียนหยางและเหมือนกับว่าผู้คนในเมืองนี้น่ะจะมีแต่คนป่วยเลยเพราะความเหน็บหนาวเฉินซิงเขาก็ได้เดินทางมาที่จวนผู้ตรวจการด้านในของจวนนั้นแล้วก็จะได้เห็นชายคนหนึ่งชายผู้นี้เขาก็คือใต้เท้าจูผู้ตรวจการเฉินซิงเขาก็ได้เข้ามาพบกับผู้ตรวจการพร้อมกับแนะนำตัวว่าตนเองน่ะคือเซินชิงเป็นผู้สืบทอดมือปราบมารแห่งเซินโจวซึ่งผู้ตรวจการนั้นก็คิดว่าเซินชิงน่ะเป็นหมอผีไม่ใช่อย่างนั้นนะครับสองอย่างนี้ไม่เหมือนกันเลยผมเป็นมือปราบมารหนึ่งเดียวบนโลกนี้ปีนี้อายุสิบหกปีแล้วเป็นคนแคว้นจิ้นท่านดูนี่สิหนังสือราชการที่ออกโดยกรมเซี่ยสามเจ้ากรมแห่งต้าจิ้นและเมื่อผู้ตรวจการเปิดหนังสือราชการดูนั้นเขาก็ได้เอ่ยปากถามออกไปว่าหมอผีอย่างเจ้าเสกทหารออกมาได้หรือไม่บีบให้กองทัพต้าฉินที่อยู่นอกเมืองไปได้หรือเปล่าข้าทำไม่ได้หรอกนะครับข้ามาที่นี่ก็เพื่อตามหาเทพนักรบผู้พิทักษ์เพียงหาเขาพบข้าก็จะและเมื่อเขายังพูดไม่จบนั้นผู้ตรวจการก็ได้พูดสวนขึ้นมาว่าเจ้าจะทำให้กองทัพทหารแคว้นฉินถอยทัพได้อย่างนั้นนะหรอไม่ใช่นะครับผมทำแบบนั้นไม่ได้หรอกใต้เท้าจูผู้ตรวจการเข้าใจผิดแล้วถ้าหากข้าพบเขาจริงๆข้าจะรีบไปจากที่นี่ในทันทีข้าขอให้ท่านนำหนุ่มวัยฉกรรจ์ทั้งเมืองมารวมตัวกันที่นี่ให้ข้าคัดเลือกเทพนักรบผู้พิทักษ์รบกวนใต้เท้าโปรดช่วยข้าอีกแรงด้วยแต่หนุ่มวัยฉกรรจ์ในเมืองนี้ล้วนเป็นทหารทั้งหมดนะก็ไปหาดูเถอะหากพบแล้วค่อยว่ากันอีกทีในเวลาต่อมาทหารทั้งหมดก็ได้มารวมตัวกันอยู่ที่นี่เฉินซิงเขาก็ได้ใช้โคมไฟส่องแสงเพื่อตรวจหาผู้พิทักษ์แต่ในทหาร หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย นายนี้ไม่มีใครคือผู้พิทักษ์เลยซึ่งโคมจิตนั้นก็ได้พุ่งตรงไปที่คุกของเมืองและเมื่อเฉินซิงเข้าไปข้างในคุกแล้วนั้นเขาก็ได้รีบวิ่งตามโคมจิตไปในทันทีซึ่งโคมจิตนั้นก็ได้ไปอยู่ที่ชายหนุ่มคนหนึ่งชายหนุ่มคนนี้เขาก็มีนามว่าเซียงซูเฉินซิงก็ได้รบกวนให้เหล่าทหารน่ะเปิดประตูคุกให้ทีและเมื่อเขาได้เข้าไปข้างในแล้วนั้นเขาก็ได้รีบเข้าไปดูอาการของเซียงซูในทันทีเจ้ายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าและในเวลาต่อมาเฉินซิงก็ได้นำตัวเซียงซูออกมาเพื่อรักษาเจ้าเป็นใครกันแน่นะเหตุใดโคมจิตถึงเลือกเจ้าและในขณะนั้นเองมันก็ได้มีทหารคนหนึ่งน่ะมาบอกเฉินซิงว่าใต้เท้าจูต้องการพบโดยด่วนโอเคข้ารู้แล้วล่ะข้าจะไปเดี๋ยวนี้แหละและเมื่อเฉินซิงมาพบกับใต้เท้าผู้ตรวจการแล้วนั้นผู้ตรวจการก็ได้บอกให้เฉินซิงน่ะเล่าเรื่องราวทั้งหมดมาให้หมดมิเช่นนั้นจะไม่สามารถนำตัวนักโทษผู้นี้ออกไปจากเมืองได้เจ้าอย่าพูดโกหกคิดให้ดีแล้วค่อยพูดพูดผิดแม้แต่คำเดียวหัวของเจ้าจะหลุดออกจากบ่าไปในทันทีเฉินซิงก็ได้เล่าว่าเมื่อสามร้อยปีก่อนโลกมนุษย์ที่แท้จริงแล้วมีปีศาจมีพลังวิเศษในสมัยพระเจ้าฮันจางบ้านเมืองสงบสุขมือปราบมารขับไล่ปีศาจอย่างนับไม่ถ้วนพวกปีศาจถูกวางเขตอาคมกักตัวเอาไว้พวกเหล่านักพรตคิดว่าขอเพียงสื่อสารกับพลังจิตวิญญาณฟ้าดินได้ก็จะเป็นอมตะ แต่ทว่ามีอยู่วันหนึ่งพลังวิเศษบนโลกมนุษย์นั้นก็ได้หายไปจนหมดสิ้นฟ้าดินไม่มีพลังวิเศษใดๆอีกแล้ว มีคนเคยพูดว่าเป็นเพราะประตูสวรรค์พลังจิตวิญญาณฟ้าดินถึงได้ปิดตัวลง ถึงแม้สมัยนี้จะไม่มีปีศาจแล้วแต่มันก็ยังมีมารก่อความวุ่นวายอยู่ ในสมัยพระเจ้าฮุยตี้สงครามไฟลุกลามเกิดการแย่งชิงบัลลังก์เพื่อยึดครองจงหยวนชนเผ่าต่างๆพากันลุกขึ้นมาต่อต้าน ชาวจีนตายด้วยน้ำมือสยงหนูและชาวสยงหนูก็ฆ่ากันเองไออาฆาตของคนหลายแสนคนทำให้เกิดมารขึ้นมา ในวันเกิด สิบหก ปีของข้ามีความฝันชี้นำข้าว่าเทพนักรบผู้พิทักษ์อยู่ในเมืองเซียนหยางด้วย เพราะเหตุนี้ข้าจึงเดินทางมาที่นี่แต่ทางใต้เท้าจูผู้ตรวจการนั้นก็มองว่าเรื่องนี้น่ะเป็นเรื่องที่เหลวไหลที่สุดเฉินซิงก็ได้นำโคมจิตออกมาอีกครั้งมันก็ได้ทำให้ผู้ตรวจการนั้นงงมากๆนี่มันเป็นการเล่นกลอะไรเนี่ยนี่มันคือโคมจิตที่ใช้ทำอะไรไม่ได้มีหน้าที่แค่ส่องสว่างได้เท่านั้น ในตำราโบราณมีบันทึกเอาไว้ว่าเมื่อโคมจิตปรากฏขึ้นจะมีภัยพิบัติครั้งใหญ่ เจ้าของโคมจิตและเทพนักรบผู้พิทักษ์นั้นต้องร่วมมือกันปราบมารแต่ทางใต้เท้าจูก็มองว่านี่น่ะมันก็เป็นเรื่องที่เหลวไหลที่สุดใต้เท้าจูกว่าข้าจะเดินทางมาถึงเมืองนี้ตามหาเทพผู้พิทักษ์ได้สุดท้ายกลับเจอเพียงคนป่วยคนหนึ่งข้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าข้าจะออกจากเมืองนี้ได้อย่างไร และทำไมข้าต้องเสี่ยงอันตรายเพื่อมาเล่าเรื่องเหลวไหลแบบนี้ต่อหน้าท่านด้วย เจ้ารู้หรือไม่ว่านักโทษผู้นั้นคือใครเขามีชื่อว่าเซียงจู เมื่อครึ่งปีก่อนเขาฆ่าชาวบ้านที่บริสุทธิ์ไป สองพัน กว่าคนเป็นความผิดที่ร้ายแรงยิ่งนักเหตุใดเจ้าต้องเลือกคนชั่วร้ายเช่นนี้ด้วยใต้เท้าจูข้าไม่ได้เป็นคนเลือกนะแต่โคมจิตเป็นคนเลือกต่างหากงั้นเจ้าก็ไปจัดการเองเถอะเรื่องราวเมื่อครึ่งปีที่แล้ว เราก็จะได้พบกับไปลีลุนอาจารย์ของเซินซิงเขาก็ได้พูดออกมาว่าเทียนจือเจ้าเป็นผู้ครอบครองโคมจิตแล้วแถมยังฝันถึงเมืองเซียนหยางครั้งแล้วครั้งเล่า บางทีเทพนักรบผู้พิทักษ์ของเจ้าอาจจะปรากฏตัวขึ้นแล้วก็ได้นะ หากเจ้าลงจากเขาให้ไปที่เซียนหยางในทันทีเทพผู้พิทักษ์จะรอเจ้าอยู่ที่นั่น และภาพก็ได้ตัดมาที่ปัจจุบันดูเหมือนว่าเซียงซูเขาน่าจะได้สติแล้วเฉินซิงก็ได้รีบวิ่งเข้าไปดูอาการของเซียงซูในทันทีเจ้าฟื้นแล้วอย่างนั้นนะหรอ เจ้าอย่าเพิ่งขยับตัวนะข้าให้เจ้ากินยาคืนจิตวิญญาณไปภายในหกชั่วยามนี้เจ้าจะไม่สามารถขยับตัวได้และก็จะไม่สามารถพูดได้ด้วย และเขาก็ได้แนะนำตัวเองให้กับเซียงซูรู้จัก เจ้าเป็นผู้ที่ถูกโคมจิตเลือกตอนนี้เจ้าเป็นเทพนักรบผู้พิทักษ์ของข้าแล้ว แต่ข้าได้ยินผู้ตรวจการเล่าว่าเจ้าฆ่าคนไปเยอะมากเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นนะหรอ แต่ก็ช่างมันเถอะหากข้าไม่ช่วยเจ้าเจ้าก็คงตายไปแล้วล่ะ เจ้าต้องรู้จักตอบแทนบุญคุณนะรู้ไหมและทันใดนั้นเองมันก็ได้มีเสียงตะโกนเอะอะโวยวายจากทางด้านนอก เมืองแตกแล้วกองทัพฉินโจมตีเมืองแล้ว เฉินซิงเขาก็ได้รีบวิ่งออกไปดูสถานการณ์ด้านนอกในทันที ซึ่งด้านนอกนั้นก็ได้เกิดเพลิงไหม้ทั่วเมืองเลย และมันก็ได้มีทหารคนหนึ่งวิ่งบอกให้เฉินซิงรีบหนีไปซะทางใต้ของเมืองอย่าชักช้า เฉินซิงเขาก็ได้ครุ่นคิดสักพักพร้อมกับวิ่งตามหาม้า แล้วเขานั้นก็ได้พบกับม้าสีขาวตัวหนึ่งในเวลาต่อมาเฉินซิงก็ได้นำตัวของเซียงซูห่อผ้าพร้อมกับแบกไปไว้บนหลังม้าและในขณะนั้นเองม้าก็ได้เกิดอาการตื่นตระหนกและก็ได้นำตัวของเซียงซูวิ่งหนีไปในทันที และทันใดนั้นเองเฉินซิงก็ได้ถูกทหารจะเข้าทำร้ายแต่เขานั้นก็สามารถหลบได้ แต่ทว่าทหารคนนั้นกลับตกม้าลงมาตายซะงั้น เขาจึงได้ตัดสินใจนำชุดทหารคนนั้นมาใส่เพื่อพรางตัวและก็ได้กระโดดขึ้นไปบนรถม้าบรรทุกน้ำมัน แต่เขานั้นก็ไม่สามารถควบคุมรถม้าได้และภาพก็ได้ตัดมาที่ชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีนามว่าเหยียนหนานเจี้ย ที่เขาหน่ะกำลังวางแผนโจมตีเมืองเซียนหยางอยู่ ทางเฉินซิงรถม้าที่เขานั่งนั้นก็ได้พุ่งไปยังที่เซียนหนานเจี้ยอยู่ แต่เฉินซิงนั้นก็สามารถกระโดดออกจากรถม้าได้ทัน และทันใดนั้นเองมันก็ได้เกิดการระเบิดขึ้น ก่อนที่เฉินซิงนั้นจะวิ่งตามหาผู้พิทักษ์ต่อ และเขานั้นก็ได้ตามหาผู้พิทักษ์เจอหมดสภาพเลยจริงๆนะเนี่ย ก่อนที่เขานั้นจะตัดสินใจควบม้าออกไปจากเมืองในทันที